เอาละครับเดี๋ยวพี่นันเกิ้มจะพาเพื่อนๆนะครับมาลองทำในส่วนของอุปกรณ์นะครับการทำกับดักกุ้งฝอยนะครับเพราะนี่เราจะเอาไปใช้ในการดักกุ้งนะครับเป็นกุ้งฝอยนะครับเราจะดักกุ้งนะครับวันนี้แต่ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนครับจะได้หรือไม่ได้นะครับ อืม สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับปะกับปีนานเกิมครับนะครับของกินลำอยู่ดีคนมากครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำอุปกรณ์ DIY นะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับการดักจับนะครับน้องกุ้งนะครับหรือสาวเต้นโคโยตี้ของเรานั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาลงมือทำกันเองนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการดักนะครับน้องกุ้งของเรานะครับถ้าภาคเหนือเนี่ยเขาเรียกว่ามองนะครับส่วนถ้าภาคกลางก็น่าจะกับดักนั่นแหละครับนี่ครับนี่คือผลงานของพี่นันเกิ้มนะครับทำมาแล้วหนึ่งอันครับเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะเนี่ยเราจะเอาไปใช้ในการดักกุ้งนะครับเป็นกุ้งฝอยนะครับเพื่อที่จะมาทำเมนูกุ้งเต้นกุ้งเต้นนะครับพอดีนายกเล็กเห็น คลิปไปนะครับเมื่อวันก่อนนะครับนายกเล็กอยากกินซ่ากุ้งครับก็เลยจะจัดว่าอยากกินก็ต้องหาเองครับหาเองครับวันนี้เราเลยมาจัดอุปกรณ์นะครับเพื่อที่จะเอาไปดักกุ้งนะครับเอาละครับเดี๋ยวพี่นันเกิ้มจะพาเพื่อนๆนะครับมาลองทำในส่วนของอุปกรณ์นะครับการทำกับดักกุ้งฝอยนะครับก็ง่ายๆครับเราจะ ใช้อุปกรณ์คือ ขวดน้ำนะครับขวดน้ำคนละลิตรก็ได้น้ำเปล่าก็ได้หรือน้ำเป๊ปซี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับขวดอย่างนี้จะดีมากนะครับนี่ครับเพื่อนๆครับ ขวดแบบนี้จะดีมากนะครับหรือเป็นขวดน้ำเปล่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ขวดน้ำเปล่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากทำตามก็ดูไปแล้วทำตามกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาตัดขวดกันก่อนครับเราจะแบ่งขวดออกเป็นสามส่วนนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับเราจะตัดส่วนที่สามคือส่วนนี้นะครับออกนะครับเริ่มกันเลย นี่ครับตัดก็ตัดให้เป็นเส้นตรงนะครับกะด้วยสายตาก็ได้นะครับกะไปอย่างนี้ตัดไปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆครับก็เอาตรง หัวขวดมานะครับสวมลงไปนะครับสวมลงไปในขวดนะครับกลับด้านแบบนี้แล้วก็ค่อยๆยัดลงไป นะ หน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ อ่ามาดูขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาเจาะรูนะครับเจาะให้พรุนเลยนะครับแต่ไม่ต้องแบบพรุนจนถึงขนาดแบบรูเบ้อเร่อเบ้อร่านะครับเดี๋ยวมาคอยดูกันแล้วกันครับเราจะเจาะกันแบบไหนนะครับ วิธีเจาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหัวแร้งนะครับ ที่ใช้ในการบัดกรีนะ ตะกั่วใช้นั้นจะง่ายกว่านะครับ ส่วนพี่หนันเกิ้มไม่มีครับ ไม่มีก็เลยใช้วิธีโบราณนะครับ เทียนเผา ใช้เทียนเผาตะปูเอาครับ นี่ครับ เผาไปนะเพิ่มความร้อน อ่า เรียบร้อยครับ รูแรกที่เราจะเจาะ เราจะเจาะด้านบนนะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะให้ เป็นรูในการร้อยเชือกนะครับ หลังจากนั้นก็เจาะตรงตูดมันนะครับ เจาะให้เยอะเลยนะครับ ให้เยอะเลยนะ เจาะไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ อ่า ถ้าเหล็กมันหายร้อนแล้วก็เผาไฟต่อ อ่า ได้เหล็กร้อนแล้วนะครับ ก็เจาะนะครับ ตอนนี้พี่หนันเริ่มเจาะตูดเขานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลาเราเอาไปดักเนี่ย ไม่ให้เราจะให้ขวดเนี่ยเขาจมน้ำไวนะครับ นี่ครับ ให้เขาจมน้ำไวๆ เราต้องเจาะรูเขานะครับ เจาะไปเลยครับ นี่ นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เจาะรูนะครับ ให้ปรุนเลยนะครับ ประมาณอย่างนี้ครับ เพราะเวลาเราเอาไป ลงน้ำเนี่ยนะครับ เขาจะได้จมไวๆนะครับ จมไวๆ แล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของที่เวลาเราใส่อาหารลงไปนะครับ กลิ่นของอาหารหรือเศษอาหารเขาจะออกออกตามรูเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวล่อกุ้งให้กุ้งเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะเอาเชือกนะครับ เชือกอะไรก็ได้นะครับ แต่เหนียวๆหน่อยทนน้ำทนแดดทนอากาศหน่อยนะครับ เอามา ผูกนะครับ ตรงนี้นะที่เราเจาะรูไว้ด้านบนนะครับ เจาะตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ นี่ อ่า เรียบร้อยแล้วก็ผูกครับ ผูกเป็นเงื่อนตายไปเลยนะครับ นี่ไม่ต้องเสียดายครับ เพราะเราไม่แกะอยู่แล้วตรงนี้นะ ผูกไว้ตลอดชีวิตจนกว่าจะหมดอายุ ไขของการ ดักกุ้งนะครับ นี่ครับ ผูกไว้อย่างนี้ครับ นี่ อุปกรณ์ของเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาเราใส่อาหารเราก็จะใส่ด้านบนตรงนี้นะ แล้วก็เวลาเราเอาตัวกุ้งออกมาเราก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดึงมาอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เทเอากุ้งออก โอเคครับ ก็เดี๋ยวพี่นันเกิ้มจะช่วยนะ นายกเล็กเขาทำก่อนนะครับ นายกเล็กอยากกินก็ช่วยก่อนนะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์ครับ เพราะว่าเรามีแหล่งวัตถุดิบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องจับมันให้ได้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวช่วยนายกเล็กทำครับ เดี๋ยวตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ เดี๋ยวจะพานายกเล็กไป ดักกุ้งกันแล้วกันครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราไปลงดักกุ้งกันครับ
จะเท่าไหร่
อ่าแล้วครับทักทายนายกเล็กก่อนนะครับนะอ่านะครับ
สวัสดีครั บ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรครับนายกครับ
ดักกุ้งครับ
<laughs> เราจะมาดักกุ้งนะครับ วันนี้เราจะใช้หัวอาหารนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆเพราะเราหาปลาร้าไม่ทันนะครับ สูตรเด็ดของเราปลาร้าเป็นตัวมันหาไม่ทันครับ ก็ใช้หัวอาหารไปก่อนนะ หัวอาหารเลี้ยงปลาดุกนะครับอ่าวิธีใส่ทำไงครับ นี่ครับ มองกุ้งของเรานะครับ อยู่ในมือของนายกแล้ว อ่าใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ ในตัวของมองกุ้งเลยครับ เขาจะนอนอยู่ด้านล่างอย่างนี้ครับอ้าวนายกจัดการเลยครับ อันแรกนะเปิดประเดิมครับ นี่ครับโยนไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ใจเย็นๆครับ เพราะว่ามันเป็นมันเพิ่งทำครั้งแรกครับ เขาจะไม่มีน้ำหนักไม่มีอะไรเลยนะครับ ฉะนั้นก็เราจะต้องพยายามเอาน้ำลงก่อนนะครับนายกเล็กระวังลื่นนะครับ ตรงนั้นที่ ตะไคร่ทั้งนั้นนะครับ เทคนิคของเราก็คือ ค่อยๆให้น้ำเข้าไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เราจะดักกุ้งนะครับ วันนี้แต่ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนครับแต่ปลาซิวเยอะมากนะครับ เอาละครับจมลงไปแล้วนะครับนี่ครับ เราจะไม่เอาลึกมากนะครับก็ห่างจากฝั่งนะครับหรือห่างจากตลิ่งเนี่ยประมาณสักห้าสิบเซนหรือหนึ่งเมตรนะครับน้ำตื้นๆนะครับ เราจะใส่กันทิ้งไว้ หนึ่งคืนเนาะ
ครับผม
อ่าเราจะใส่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาจะมาเก็บกู้กันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่เลยครับวัตถุ ต้องสงสัยของเรา นะครับยังมีอีกเยอะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตลงหมายครับเพราะว่าเห็นไหมครับเพื่อนๆครับหมายของเราอันตรายมากนะครับฉะนั้นแล้วถ่ายไปด้วยทำไปด้วยมันอาจจะอันตรายเกินไปก็สาธิตให้เพื่อนๆเห็นหนึ่งอันแล้วนะครับจะทำแบบนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้มากได้น้อยหรือไม่ได้นะครับรอลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับนี่สวัสดีนายกเล็กด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
อ่านะครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาเก็บกู้นะครับกับมองกุ้งนะครับไม่รู้ว่าจะได้กุ้งหรือได้ปลานะครับแต่ที่แน่ๆ น่าจะได้ปลาแน่ๆนะครับเอาละครับมาเรามาลุยกันเลยครับสายแล้วนะครับวันนี้เรามาสายกันมากมาดูอันแรกของเราครับ จะเป็นยังไงหนอ นี่ครับยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับอืออาหารก็ยังเต็มอยู่ในกระบอกอยู่เลยนะครับสังเกตจากสายตาแล้วนะครับ เอาครับมาครับมาดูกันครับว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับ อืม มีไหมหรือไม่มีนะครับ ได้อยู่นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับได้มาหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวใหญ่ๆครับนี่ครับ ใหญ่ขนาดไหนครับประมาณน้อยกว่านิ้วก้อยนิดนึงอ่า
ประกาศครับ
โอเคครับนะปลากัดเหรอ
ใช่ไหมประกาศ
เออไม่ใช่อ่านะครับเอาวางไว้ก่อนไปเราไปเก็บกู้ทั้งหมดเลยนะครับเอาขึ้นมาเลยอ่ามาดูฝั่งนี้บ้างครับดูครับฝั่งนี้เราใส่กี่อันสองอันนะครับอืมระวังได้ปลาช่อนนะครับนะครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันแกเชื่อครับพี่นันเกิ้มผูกเงื่อนไว้ดึงดึงได้อ่าดึงมาครับมาลุ้นกันครับว่ามองอันที่สองจะเป็นไงบ้างนะครับอืม นี่มาแล้วครับมาแล้วโอ้ย
ตัว
เอาแล้วครับหนึ่งตัวครับเพื่อนๆครับหนึ่งตัวครับนี่ครับดูจากข้างในนี่เห็นไหมฮะนี่นี่ครับหนึ่งตัวครับอืม อ่าไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเรารวบรวมก่อนว่าได้มากได้น้อยนะครับเราไว้ตรงน้ำดีกว่านะครับนี่ครับ อันที่สามครับไปไกลหน่อยนะครับโอ้น่าลุ้นน่าลุ้น
โอเค
อย่าบอกว่าแห้วแดก
เด็กแล้ว ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะครับหรือว่ามีคนมาปล่อยของเราเนี่ยนายกเล็ก นี่ครับโอ้มานมานมาครับแต่ว่าคุยไปคุยเงาแล้วครับ
หากันนะ
ฮะอันที่สามไม่มีนะครับไม่เป็นไรครับเราอย่าหมดกำลังใจไปครับตามกันไปเราใส่ทั้งหมดประมาณสิบอันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับเราทดสอบว่ามันสามารถ ดักได้จริงนะครับแต่เรื่องของว่าปลาหรือกุ้งจะมีหรือไม่มีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับน้ำนะครับพื้นที่นะ โอ้โหรับประกันความใสสะอาดครับ <laughs> ไม่มีสักตัวครับเออไม่มีครับไปต่อครับสงสัยพี่นันเกิ้มกับนายกเล็กเนี่ยมือยังไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่นะ ถ้าเมื่อวานเนี่ยถ้าเราเดินเราดักแล้วเราเก็บกู้เลยผมว่าได้เยอะอยู่นะ นี่ครับมาลุ้นกันครับ อันที่ห้าครับ โอ้
ใส่กิ๊กเลย
ว่าวอีกแล้วครับว่าวครับ ใสกิ๊กครับไม่มีอะไรเลยนะครับเอาไปต่อนายกเล็ก เหตุผลวันนี้น่าจะเกิดจากการมาสายของนายกเล็กนะครับนัดแปดโมงครับมาเก้าโมงครับตอนนี้เวลาเก้าโมงครับไม่เหลืออะไรเลย นี่ครับ
ใส่
ใสจังหวังเลยครับ ยังมีอีกหลายอันเราอย่าเพิ่งหมดความเชื่อว่าเราจะได้นะครับนี่น่าจะอันที่อันที่หกครับนี่อันที่เจ็ดครับเอารีบๆนายกเล็กฝนโปรยแล้วฝนก็เริ่มโปรยนะครับโอ้
โอ้โหเขียวเลย
เขียวอีครับเขียวอี ไม่เหลืออะไรเลย อาหารยังมีอยู่เลยครับ เนี่ยฮะอาหารยังอยู่ข้างในอยู่เลยครับอืมอันที่แปดครับอันที่แปดมาเลยครับ โอ้โหอาหารยังเต็มเหมือนเดิมครับ แล้วก็
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยนะครับอือ มีแต่อาหารครับ ปลาที่นี่เขากินหญ้ากันหรือไงครับอ่ะต่อต่ออันที่เก้าครับอันที่เก้า สำลุ้นกันครับ เย้ได้มาแล้วเพื่อนๆได้แล้วครับโอ้ยหมายนี้ครับหมายที่เก้าครับ
หนึ่ง
หนึ่งตัว เออหนึ่งตัวครับอันที่เก้าครับ อันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ครับสุดท้ายแล้วครับ
อ่าสุดท้ายนะครับพี่นันเกอร์ไม่เดินแล้วนะครับเพราะว่ามัน อ่าตะลิ่งเริ่มชันนะครับให้นายกเล็กไปเดี๋ยวเรารอลุ้นกันครับอันที่สิบนะครับมาครับโอ้โหหนักๆครับ ทำท่าหนักๆครับ แล้วก็
ใสเขียว
เออ ใสแจวแววครับมาครับเดินมาเลยเดี๋ยวเราจะแก้ตัวกันอีกรอบหนึ่ง เนาะเออไม่ได้สิพรุ่งนี้วันหยุดเนาะ
ก็เจอกันหนองผาครับ
อ่าต้องไปเจอหนองผาไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจับครับ เอาละครับไม่มีนะครับอันที่สิบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราจะได้มากได้น้อยขนาดไหนครับไปดูว่าปลาของเราได้เยอะไหมนะครับไปกันเลยครับอ่าครับเพื่อนๆครับเรามาดูกันว่าวันนี้นะครับกับการดักจับกุ้งของเรานะครับได้กี่ตัวหรือได้ยังไง ได้สัตว์อะไรนะครับนายกเล็กโชว์หน่อยครับทั้งหมดทั้งมวลของเราพร้อมพร้อมนี่ครับเพื่อนๆครับ สามตัว <laughs> ได้สามตัวนะครับกุ้งไม่ได้เลยนะครับไม่มีวี่แววของกุ้งเลยครับได้แต่ปลานะครับบ้านเราเรียกว่าปลาซิวหรือปลาเล็กปลาน้อยนะครับเอาละครับก็แค่สามตัวเองกับมองกุ้งทั้งหมดนะครับสิบอันนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ไม่พอที่จะไปทำกับข้าวนะครับปล่อยเขาดีกว่านะครับปล่อยเขากลับคืนสู่สภาพธรรมชาติของเขานะครับก็เป็นการทดลองให้เพื่อนๆเห็นว่า การทำมองเนี่ย วิธีทำนะครับแล้วก็การดักดักยังไงนะครับแต่วันนี้เราต้องยอมรับอีกอย่างนึงคือเรามาสายเนาะตามหลักแล้วต้องประมาณสัก อ่าตีสี่ตีห้าเราต้องมาเก็บกู้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าตะวันขึ้นเนี่ยนะคน อ่าพรานเขาบอกว่าถ้าตะวันขึ้นแล้วเนี่ยปลาเขาจะหาทางออกได้นะครับไม่เหมือนตอนกลางคืนที่เขาหาทางออกไม่ได้นะครับสรุปของเราในวันนี้นะครับ ก็ได้อยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับกับสิบมองนะครับก็เราก็จะปล่อยปลาไปซะนะครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคและวิธีการทำมองก็แล้วกันเพื่อนๆถ้า อ่าเพื่อนๆมีบ่อธรรมชาติหรืออ่างธรรมชาติหรืออ่าแม่น้ำธรรมชาตินะครับที่ไหลไม่แรงเนาะที่มีกุ้งนะครับเพื่อนๆสามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะครับแต่เรายังจะยังไปพิสูจน์กันอยู่นะครับเดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปนะ อี พี มองกุ้งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาแหล่งก่อนเพราะว่าที่เนี่ยที่เราทดสอบเนี่ยในในบ่อน้ำเนี่ยเขาเขาไม่มีกุ้งนะครับมีแต่ปลาน้อยนะครับก็เลยว่าไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้เพื่อนๆดูว่าที่มันมีกุ้งเนี่ยแล้วเราไปใส่แล้วเนี่ยมันได้หรือไม่ได้นะครับเอาละครับเพื่อนๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยวันนี้เราเป็น อี พี พิเศษนะครับสำหรับการทำนะครับกับดักกุ้งนะครับให้เพื่อนได้เห็นครับเอาละครับพี่นันเกิมกับนายกเล็กนะครับขอเป็นทุกคนมีความสุขนักๆนะครับเน้ออยู่ดีกินหวานกันกู้คู่กู้คนครับเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย